สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ อันนี้ผมจะมา รีวิวของอร่อยนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมกินบ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งแบบ พร้อมพร้อมทานนะครับ มันจะเป็นใส่ถาดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็ได้ ผมกินบ่อยอยู่ แต่รอบนี้ผมสั่งกลับบ้านให้ดูนะครับ มันจะเป็น เป็นถุงแบบนี้นะครับ เป็นถุงแบบนี้นะครับ กลับบ้าน อันนี้จะเป็นหมั่นโถนะครับ หมั่นโถเนยนมนะครับ นะครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นกลับบ้านนะครับ ก็จะได้ ซองกับ แบบนี้เขาจะซีลให้นะครับ แต่จริงๆสั่งพร้อมทานน่ากินกว่าครับ นั่ง ถือมานั่งกินตรงไหนก็ได้นะครับ กินในร้านกินนอกร้านได้หมดนะ อันนี้ก็ นะครับเปิดเลย นะครับ อ่า นะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็จะมีคนผมบอกอีกอะ ไม่ไม่แกะให้ดูเอาแกะให้ดูจะเห็นเวลาแบบนี้ อ่า มันจะได้แบบนี้สองชิ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสั่งพร้อมทานจะได้เป็นเป็นถาดเนาะ เออ อ่ะ ขนมปังนะครับ ค่อนข้างหอม เนยนี่แบบ ใช้เนยดีนะครับ เป็น เป็นเนยแบบดี นะครับ เพราะว่า อย่างเช่น ที่ผมกินบ่อยๆจะเป็นตาจิงโจ้นะครับ นะครับ เป็นตาจิงโจ้อย่างเงี้ย มันก็จะอร่อยนะครับ หอมเค็มนะครับ อร่อย นะ แล้วไม่มันจนเกินไป นะครับ ซึ่ง ผมว่าแม่งคล้ายเว้ย แม่งอาจจะใช่ก็ได้นะ แล้วขนมปังเขาแบบดีย่างกรอบ เนี่ยกรอบๆนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วกลิ่นแบบ กลิ่นแบบ แม่งโคตรหอมนะครับ เวลากินก็ไม่ยากนะครับ ก็มี นม นมข้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็น มะลิหรือเปล่าไม่รู้ นมข้น ผมว่าน่าจะเป็นมะลินะ ผมจำรสชาติได้ของ นะครับ ก็แบบนี้ นะ แบบนี้เขาก็แว่นมาให้แล้วนะ แบบนี้เลย ปึ๊บ อืม หอม หวาน มัน อืม ได้กาแฟ ได้ช็อกโกแลต ได้น้ำอะไรที่เราชอบ ชาเขียว สักหนึ่งแก้ว เป๊ปซี่ก็ได้ โค้กก็ได้ อร่อย นะ ใครยังไม่ลองต้องไปลอง ผมบอกเลย อร่อย <laughs> ไปละ